สิ้นครูเพลง มนัส ปิติสาร ศิลปินแห่งชาติผู้ประพันธ์บทเพลงในตำนาน วงการเพลงไทยต้องพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ พันจ่าอากาศเอกมนัส ปิติสารศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ประพันธ์เพลงอมตะมากมายได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วสิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีทิ้งไว้เพียงผลงานเพลงอันทรงคุณค่าที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของคนไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าครูมนัส ปิติสารได้จากไปเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสิบหกนาที ของวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลสินแพทย์ศรีนครินทร์ โดยก่อนหน้านี้เมื่อคืนวันที่ สิบเก้า ธันวาคมครูมีอาการหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ทางครอบครัวจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งแพทย์ได้ทำการปั๊มหัวใจจนชีพจรกลับคืนมาและนำเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อดูแลอาการอย่างใกล้ชิดแต่สุดท้ายครูมนัสก็ได้จากไปอย่างสงบในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา เส้นทางดนตรีของศิษย์เอก พระเจนดุริยางค์ ครูมนัส ปิติสารเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมพศศาลา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ท่านเริ่มเข้าสู่วงการดนตรีด้วยการเป็นลูกศิษย์ของพระเจนดุริยางค์ในกองดุริยางค์ทหารอากาศรุ่นเดียวกับครูเพลงชื่อดังอย่าง สง่าอารัมพีรอและปรีชาเมตไตรโดยได้รับราชการเป็นนักดนตรีจนเกษียณอายุ นอกจากนี้ยังเคยร่วมก่อตั้งวงดนตรี กระชับมิตร และสร้างสรรค์ผลงานร่วมกับคณะละครชื่อดังในอดีตมากมาย เจ้าของเพลงฮิต เสน่หา และตำนานเพลงละครผี ผลงานของครูมนัสมีความโดดเด่นทั้งในแวดวงเพลงลูกกรุงและเพลงประกอบละครโทรทัศน์ โดยเฉพาะเพลงรักหวานซึ้งที่กินใจผู้ฟังมายาวนาน และเพลงละครแนวจักรจักรวงวงหรือแนวลึกลับที่คนไทยคุ้นหูเป็นอย่างดี